โอเคนะครับ ในที่สุด เมาส์ผมก็มาส่งแล้วนะครับ เมาส์ดีเลยนะครับที่ดู นี่นะครับ ผมก็แกะกล่องมันออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ได้เป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวลองเอามาเสียบดูซิว่ามันจะมีไฟอย่างที่โฆษณาไว้หรือเปล่า นี่นะครับผมก็ทำการแกะออกมาเออ นี่ครับได้ละ ได้นะครับนี่ นี่เลยนะครับนี่ ตัวเมาส์มันก็จะประมาณนี้นะครับดู ว่าใช้ได้อยู่นะครับเออราคาก็ประมาณร้อยหกบาทนะครับ ผมสั่งมาจาก <laughs> Lazada นะครับ <laughs> สั่งมาจากแอปนะครับเออ ใครเรามาลองมาเสียบกับโน้ตบุ๊กกันเลยดูซิว่า มันจะมีไฟหรือเปล่า นะเสียบปลั๊กก่อน โอ้ยมีไฟจริงเฮ้ยเฮ้ยเจ๊ เฮียโคตรดีโคตรดีมีไฟด้วย เฮียมีไฟจริงดู นึกว่านึกว่าหลอกนะครับมีไฟมีไฟจริงนี่ไฟเปลี่ยนสีด้วยนะครับ มีของของโคตรดีของโคตรดี นี่ครับความลื่นของเมาส์ก็ ใช้ได้เลยนะครับ นี่ครับเมาส์แต่ไม่รู้ว่ามันจะอยู่ได้นานหรือเปล่านะฮะ ดิก็ต้องรออีกทีนะครับราคาไม่แพงฮะสั่งจาก Lazada อันไหนก็ไม่รู้นะฮะหาหาดูเอาเองนะครับเออไม่ใช่สปอนเซอร์แค่ รอคอยนาน